ประเด็นหนึ่งที่ติดตามกันตลอดทั้งวันนี้นะคะก็คือคำสั่งของศาลแพ่งค่ะซึ่งคำสั่งนี้ก็ออกมาเมื่อช่วงบ่ายๆนะคะมีคำสั่งไม่คุ้มครองชั่วคราวแกนนำกปปสกรณีรัฐบาลออกพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยศาลให้เหตุผลว่ายังไม่พบข้อเท็จจริงที่รัฐบาลเตรียมการสลายการชุมนุม ส่วนการห้ามผู้ชุมนุมเข้าสถานที่ราชการและเส้นทางคมนาคมนั้นเป็นอำนาจของรัฐที่พึงกระทำได้ ไปติดตามรายละเอียดจากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ความพยายามของนายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส ที่ยื่นร้องต่อศาลแพ่งให้คุ้มครองชั่วคราวกรณีรัฐบาลออกพรกฉุกเฉินโดยมิชอบและเตรียมกำลังสลายการชุมนุมดูจะไม่เป็นผลเมื่อศาลแพ่งมีคำสั่งไม่คุ้มครองชั่วคราวตามที่นายถาวรในฐานะโจทก์ยื่นร้องต่อศาลไปเมื่อวานนี้ โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคำสั่งห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุมห้ามไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าสถานที่ราชการและใช้เส้นทางคมนาคมตามที่ประกาศในพรกฉุกเฉินนั้นอยู่ในอำนาจของฝ่ายบริหารสามารถใช้อำนาจรัฐได้แต่ต้องไม่กระทบสิทธิในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลยังเห็นว่าคำร้องขอคุ้มครองไม่ให้ใช้กำลังสลายการชุมนุมในข้อเท็จจริงแล้วยังไม่ปรากฏว่ามีการใช้กำลังสลายการชุมนุมแต่อย่างใดจึงไม่มีเหตุผลออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในประเด็นนี้ขณะที่ศาลแพ่งได้วิเคราะห์แล้วเห็นคุ้มครองเพียงสองประเด็นห้ามยึดและอายัดสินค้าอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์และเวชภัณฑ์และห้ามจำเลยในการสั่งที่จะเป็นการห้ามยึดเนื่องจากเป็นการชุมนุมที่อยู่ในความสงบและเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นที่ยอมรับจากนายถาวรเสนเนียมพร้อมเน้นย้ำไปถึงรัฐบาลปฏิบัติตามกฎหมายและไม่เลือกปฏิบัติ
จะต้องกระทำการไปโดยสุจริตนะ ถ้าไม่สุจริต ก็ถือว่าผิดคำสั่งศาลเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหรือผู้ออกคำสั่ง จะต้องกระทำการโดยไม่เกินสมควรแก่เหตุ เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ และผมพึงพอใจ
ส่วนกระบวนการหลังจากนี้แกนนำกปปสจะไม่มีการยื่นอุทธรณ์ซึ่งจะมีการนำคำสั่งศาลไปให้จำเลยทั้งสามรับทราบก่อนที่ในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้จะมีการนำพยานขึ้นไต่สวนอีกครั้งขณะที่ในส่วนกรณีศาลอาญาพิจารณาคำร้องขออนุมัติหมายจับสิบเก้าแกนนำกปปสหลังเบิกความตำรวจผู้เกี่ยวข้องครบสิบแปดรายก่อนเตรียมนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งห้ากุมภาพันธ์นี้อรรถพล ดวงจินดารายงาน